สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็มีโยมนำอธิม,มาบรรจุที่กำแพงแก้ววัดสลาวนากกังนั้นเพื่อบันทึกจารึกภาพประวัติศาสตร์ไว้และก็นำเสนอพิธีการบรรจุอัธินไว้ที่กำแพงแก้ววัดสลาวนากกเป็นกรณีศึกษาและก็เพื่อเป็นเครื่องระลึกนึกถึงอุปการะคุณของบิดามนาที่มีต่อลูกหลานก็

พุทธังอภิปุทิย,ยามาอิมินาสการีนาธรรมังอภิปุทิย,ยามาอิมินาสการีนาสังฆังอภิปุทิย,ยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะขว,าพ,วา,าพุทธังภะขวันทังอภิวาติมิสะวะฆาโตภะขวต,วตาธรมโม ทามังนัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิมะยังพันติวิสุงวิสุงรักขณนธายะอิสารณีนัสังยังพันติวิสุงวิสุงรักขณนธายะทิสารณีนัสหะ Pankyak sila niyakyama, Tak diyampi mayangpanti, Wisung wisung rakanathaya, Disarani nasaha, Pankyak sila niyakyama, Nak mutasak bhagavato varato, Sama ละโมตสะภพคะวโตอะรตสสมาัมพุทธังสรนังัจามิพุทธังสารนังัจามิธัมมสารนังขจามิธรรมสารนังขจามิสังฆังสารนังัจามิสังขังสารนังพัชเบติยามพุทธังสารนังัจามิพุติยัมพิสาภพภูเตสุมาณาภาวเย อปริมานาเมจันจะสาโลูกาสมาณาสัมภาไวอภริมานาหัวทางอทจติริยันจะอสัมภาทางอาวอสัพพะทางอภิเษกลูกอ๋อรวน้ำใช่ไหม